เอ่ยมานี่เร็ว มาค่ะเร็ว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 
ตอนนี้เด็กข้างล่างผู้ใหญ่ข้างบน
เรามายืนอยู่ข้างหน้าผอนะคะ เรามายืนอยู่ข้างหน้านะคะ เรียนเชิญคุณครูนะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญถ่ายภาพค่ะ ฮัลโหลเด็กๆคะ นั่งให้เรียบ
พร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
เอาแถวที่สามลุกค่ะแถวที่สาม อ่ะใครที่ได้ขนมแล้วให้ไปนั่งที่เดิมนะคะ ยังไม่ให้ลุกออกจากที่ของตัวเองนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ขนมลุกเลยนะคะ อ่า
ไปไหมลูก ไปเร็วเร็วเร็ว
อ่าโอเคของใครนะคะ
พาไปลินไปเอา
อ่าของคุณแม่ทองสุขนะคะ มีขนมมาให้นักเรียนคนละหนึ่งห่ออ่านักเรียนให้นั่งอยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะเดินแจกทีละหนึ่งห่อ อ่ามีน้องๆลูกๆหลานๆที่ ที่มากับคุณคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ที่มากับผู้ปกครอง สามารถมารับขนมได้เลยนะคะ
ได้โอ้โห ใครเอาให้
นักเรียนที่ได้รับขนมแล้วให้เก็บใส่ในกระเป๋าของตัวเองอย่าเพิ่งกินนะคะ ถ้าใครที่แกะแล้วให้เก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยห้ามทิ้งนั่งรอนะคะเพื่อ
แม่ขออยาก
เดินแจกทีละคนนะคะ ก่อนรับของนักเรียนอย่าลืมขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
แม่คอยก็อยากคือกัน แม่ หนูก็เป็นเด็กน้อย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ครูจะให้นักเรียนชั้นอนุบาลนะคะที่ ไม่ได้มาสายนะคะ แต่ว่าไปแต่งตัวอยู่ ไม่ได้มาสายนะ นักเรียนชั้นอนุบาลทุกคนนะคะครูจะให้ทำการแสดงอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้แม่คอยก็หิว
จะให้มาเตรียมตัวรอขึ้นเวทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาที่หลังเวทีได้เลย
ไปเล่นแล้วปะปูหน่อย ไป สต็อปไว้ สาม
ไปเร็วไพลินเร็ว
ไปเล่นเราให้ปะปูหน่อย
ไปเอาพี่แอนหน่อยเร็ว
เร็ว
อ่าอนุบาลมาเลยค่ะอนุบาล อ่ารอบนี้เต็มที่เลยนะคะรอบนี้
ใครใครไม่ตามไม่ได้ไม่ได้ทุนนะเออ
ไม่ได้ดูนะ
เอามามาตามไปแล้ว
เออ
เออเอาน้ำแล้ว
เออ
เอา
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเรามีทุนการศึกษาให้ซบเซิร์ฟก่อน อยากได้เยอะต้องไปนาลุงพลพรุ่งนี้นะ อันนี้มาเข้าแถวมาค่ะ นี่หนูเข้าแถวเร็ว ให้ทุนการศึกษานะคนละหนึ่งร้อย อ่ะเข้าแถวเข้าแถวมา ตรงไหนตรงไหน ค่อยๆเดินมาทีละคน อ่ะทุกคนเลยอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าละโงกน้อยเรา เอา เอามาค่ะ ให้น้อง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 ตัวเล็กก่อนดีกว่าเอาตัวเล็กก่อน ขอบอ่าค่าขนมก่อนขอบคุณค่ะ โอ้ อ่ะให้ให้ตัวเล็กก่อนตัวเล็กก่อน ค่าขนมครับขอบคุณครับ มาดแมนมากเลย มาแล้วเมื่อกี้น้องน้องชุดเขียวมาแล้ว มานี่มานี่มานี่เมื่อกี้เห็นแล้วโง่นี่เห็นฟางแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะโอ้โห เต็มที่มาก เอาค่าขนมครับสำหรับเด็กๆที่ กล้าแสดง
เฮ็ดอะไร
ยอด โอเคผ่านค่ะผ่านผ่าน โอเค ขอบคุณค่ะน่ารักเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครบไหมเนี่ยพอดีเป๊ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคณะครูอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเตรียมงานเหมือนกันค่ะขออนุญาตขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณป้าแตนนะคะที่มาให้ความสนุกแล้วก็ให้รางวัลแก่เด็กๆครูดาวว่าจะไปต่อแถวข้างหลังอีกรอบหนึ่งแต่หมดพอดีนะคะ